เริ่มเต้น ตึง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 เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งซ้ายเด้งขวา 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 ตึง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 แจ๊สแจ๊สสี่จีแจ๊สแจ๊สสี่จีแจ๊สสี่จีเร็วเร็ว เร็วแจ๊สสี่จีเต้นไงเร็ว หนุ่มปออออหล่อเปียเอเอเอมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเจแว่นไปปากเกร็ด เมื่อวานเจแว่นไปปากเกร็ดเด้งหน้าเร็ว ยกใส่เร็ว สาวทีเด็ดบอกหน้าเดชใช่ไหมเนี่ยเอะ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 เร็วยกหมุนหมุนควงสว่านตะโพกไปไม้ไหวเร็วหันตูดมา ตะโพกไปไม้ไหวเร็ว เหมือนที่อยู่กำแพงอ่ะ ทำไงหันไง เต้นไงใส่ตูดเร็ว โอ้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  เร็วสวัสดีค่ะหมาม้าเร็ว
สวัสดีอามามา
ไอ
I love you.
ทำด้วย
I love you.
เออ คีนกคีโอ
V O V O.
โอเค